งั้นเราคืออยู่ในนี้แล้วกันเนาะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namounn ปกติไม่พูดแต่วันนี้พูดไม่รู้เป็นไร โอเค ทุกคนเคยแบบตอนเด็กๆเคยสร้างบ้านไหม แบบว่า ตอนเด็กๆทุกคนเคยสร้างบ้านอยู่เองไหมคะแบบ บ้านเล่นๆนะเออ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาสร้างบ้านเพื่อตำเพื่อ เพื่อทำตามความฝันของเราค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา camping in house in house in house โอเค เราไปเริ่มสร้างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราจะใช้เก้าอี้ อุ้ย โอ้ดีนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมอนของเราได้ เราก็นั่งนอนนะคะ เยอะ มาก นี่เราก็ฝั่งนั้นนะมันจะมีช่องว่างใช่ปะนี่ตรงตุ๊กตา ชึบมีช่องว่างแล้วแสงเข้านะคะ เราก็จะมาใช้ผ้านี้ น้องได้ออกไป นะ น่าอยู่ไหมไม่เลยสักนิด ก็โอเคอยู่นะครีมก็เข้าไป ก็ได้อยู่ ทุกคน นี่ไง ได้ มันก็ได้อยู่ปะ นี่เราก็นอนอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้มาตั้งแคมป์แหละ โอเคนั่นก็จะเป็นบ้านของเรานะคะ แล้วเราก็ จะมาทำของกินกัน เพราะว่า เราหิว แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำปังปริ้งนมปังโอเคค่ะทุกคน เราต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า ตอนนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงเราไหม พัดลม นี่ หอมมาก กินคนเดียวดมได้ เฮ้ๆนี่ ขนมปังสองแผ่นละกัน อุ้ยไม่น่ากินเยอะเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นเนยจ้า เนยเนยเนย เราก็มาเตรียมอันนี้กันก่อน ไม่รู้ว่าจะสามารถ ใช้อันนี้แบบ แบบว่าเปิดฝาได้ไหม แต่ ทำไปแล้ว ก็ถ้าไม่ได้นะคะ มันเป็นเครื่องทำแซนด์วิช ถ้าแบบมันใช้แบบเปิดฝาไม่ได้ก็บอกเราก็ได้นะ เราไม่รู้ ชิป นี่ อุ๊ย เราไม่มีผ้าห่มนี่นาไม่เป็นไร อากาศเมืองไทย ต้องการผ้าห่มไปเพื่ออะไร โอเค เราก็จะมา เห็นปะ เนยมันเริ่มหมดแหละ มันคือมาการีนนะคะทุกคน เขาบอกว่ามันคือเนยเทียม มัน มันก็คือเนยเทียม แต่เราจะ แต่เขาเรียกมาการีน เราจะทาลงไปบนขนมปังนะคะ ใช่ไหมเขาเรียก ใช่ ก็หน้ากล่องมันเขียนแบบนั้น ใช่ก็คือใช่ ใช่ก็คือใช่ นี่จะปาดไปเลย แล้วก็ไม่เอาที่ปาดมานะ ไม่เป็นไร เราตามสบายเราอยู่แล้ว ตอนนี้ทุกคนคงจะได้ยินเสียงลมใช่ไหม ใช่แน่ๆ หรือไม่ได้ยิน แต่คิดว่าน่าจะได้ยิน นี่ก็ปาดไปอย่างนี้แล้ว แล้วก็ลงได้เลยมั้ง โอเค ลงเครื่องไปแล้วจ้า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ก็โอเคปะ เนี่ยอันนี้ก็จะแบบที่พิง แต่ว่าถ้าข้างบนอ่ะ มันจะเสี่ยงตรงที่ว่า เราจะตกแน่ๆ เพราะว่านี้อ่ะ คือยังไงแบบผ้ามันก็ต้องตกอยู่แล้วใช่ปะ แต่ถ้าแบบเราอยู่ในเนี้ย ก็โอเคมั้ง งั้นเราก็อยู่ในนี้แล้วกันเนาะ ไปดูขนมปังกัน ค่ะนี่ล้างมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ล้างนะ ทำอยู่แต่แค่นี้ทำ แบบสีชมพู นี่มากคือแบบ แล้วก็จะใส่น้ำตาลกัน เราก็ไม่ได้ใส่เยอะนะทุกคน ต้องแบบใส่ต่ำๆ เพราะว่า กลัวจะแบบเผลอกลัวมันหก กลัวหกออกมาเนี่ยแหละ แค่นี้ก็พอ ใช้ส้อมตักน้ำตาล เลิศปะล่ะ เนี่ยของจริงเขาทำกัน เคปรุงอีกอันนึงด้วย ชีสนี่จ้ะ ว้าว คือฉ่ำมากอะ เนื้ออย่างฉ่ำเลย บอกก่อน น่ากินสุดๆ ชึบชึบชึบ เรียบร้อย ชึบ แล้วก็น้ำตาล หวานแค่ไหน ก็ไปต่อ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อาหารของเรา อืม อืม อร่อยมาก คนคือแบบว่าตอนนี้นะคะ คือแบบเราใช้ชีวิตสงบสุขเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเรานะคะจะปิดไฟปิดพัดลม แค่ตรงนี้ก็พอนะ ไม่ได้แบบปิดเน็ต <laughs> โอเคค่ะทุกคน เริ่มเลย ปิดไฟ ไม่อยากปิดพัดลมอ่ะ ปิดแล้ว โอเค ทุกคนเราก็จะได้แบบเข้าถึง signature ของจริง ว่า ในนี้คืออะไร Oh my god โอเค เราก็จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านสินะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว คือไม่เข้าใจทำไมต้องทำแบบชีวิตปกติให้มันเป็นเรื่องยากแบบนี้ คือมันก็ต้องขยับมาตรงนี้ ระหว่างในบ้านนะคะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ปะ ตอนนี้คือยังไม่ได้ปิดตรงนี้นะ ถ้าปิดนี่ตายแน่ โอเค เราก็ไม่ต้องปิดหรอก เฮ้ยทุกคนดูเหงื่อดิ นี่ขนาดแป๊บเดียวนะเนี่ย โอเคเราก็จะมากิน โยเกิร์ตกันนะคะ แกะยากมาก ก็ยังดีที่ไม่ไปโดนมือ เว้ย ไม่ได้รสชาติเลย โอเค แล้วคือแบบเขาไม่ให้ช้อนมาทุกคน เราก็เลยต้องเอาช้อนเราเอง มากินโยเกิร์ตกัน นี่นะคะทุกคน อืม อย่างน้อยก็ทำให้เราเย็นขึ้น อร่อยมาก มีวุ้นด้วยนี่เห็นเปล่า ไม่เห็นนะดิ เห็นไหมทุกคน นี่ไง เลย ทางออก ที่แบบ โอเค คือมันก็เป็นอะไรที่ ทรมานนะ ก็คาดว่า <laughs> มันอยู่ไม่ได้อะมันต้องออกไปจริงๆอ่ะทุกคน งั้นเราก็ขอตัวไปปิดคลิปข้างนอก ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มันก็ถ้าอยู่เล่นๆนะคะก็เล่นได้แต่ว่าแบบ ไปอยู่นานๆตายแน่ๆ นี่นะคะทุกคน จะเป็นข้างนอก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย